เจ้าจง ตั้งใจฟังให้ดีอานนท์ ข้าวที่จุนทสาวกเรา ได้เชิญ ให้เราไปฉันนั้น คือมื้อสุดท้ายของเรา ผู้คนจะกล่าวหาเขา ว่าอาหารของเขานั้นทำไม่ดี เจ้าจงบอกพวกเขาว่า มีอาหาร แค่สองมื้อในชีวิตที่เรานั้น ไม่มีวันลืม มื้อแรก เราฉัน ก่อนที่จะตรัสรู้ได้ดวงตาเห็นธรรม มื้อที่สอง เราฉันก่อนที่เราจะเข้าสู่เข้าสู่นิพพาน จุนทะไม่ควรรู้สึกผิด เขาควรมีความสุข ที่เป็นคนทำอาหารมื้อนั้นให้แก่เรา ในวันนี้ อานนท์ ปูผ้าห่มของเรา ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้ เราจะพักที่นี่ล่ะ อนุรุทธะ ความรู้สึกดีงาม คือตถาคต หมายความว่า ทุกสิ่ง เป็นอย่างที่เป็น นี่คือกฎพื้นฐาน ที่ทำให้ดอกบัวงอกงาม ตถาคตนั้น ให้กำเนิดอนุรุทธะ และให้กำเนิดทุกคน ให้กำเนิดอานนท์ ให้กำเนิดจักรวาลทั้งหมด สิ่งที่ เกิดขึ้นจากตถาคต และสิ่งที่ ตถาคตกระจายอยู่ภายใน เราเรียกมันว่าตถาคต ศาสนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใด และไม่ได้หายไปไหน ศาสนายังอยู่เสมอ และอยู่ตลอดไป
นับจากนี้ ข้าและภิกษุทั้งหลายจะเรียกท่านว่าตถาคต การเรียกท่านแบบนั้นเพื่อระลึกว่ามีธาตุของตถาคตอยู่ในตัวเรา
ถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคต ความปวดนั้นก็จะหายไป เหตุผลคือ พลังครึ่งหนึ่งของเรา ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวด และอีกครึ่ง กำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่ พลังทั้งสองส่วนนั้น ทำร้ายใจของเรา มากกว่าอาการปวดหัวทำหากเรานั้น ได้ยอมรับ ความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็ม และพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษา ให้ความปวดนี้หายไป อานนท์ ศีรษะของเรา ควรจะหันไปทางทิศเหนือ เราจะนอนตะแคงขวา ดูสิอานนท์ ฤดูใบไม้ผลิยังมาไม่ถึงแท้ๆ แต่ พุ่มไม้เหล่านี้สั่นไหว สลัดดอกสีแดงของมัน ให้หล่นลงมามากมาย ดูสิ ดอกไม้พวกนี้ หล่นลงมาบนตัวเรามากมาย เหมือนหยดน้ำฝนไม่มีผิด ป่าแห่งนี้ช่างงดงามนะ ตอนนี้ พระอาทิตย์นั้นกำลังลับตาทางทิศตะวันตก และส่องแสงสว่างกระจายไปทั่ว เจ้าได้ยิน เสียงของดนตรี จากพุ่มไม้ที่สั่นไหวพวกนี้ไหม ใจของเรานั้นปิติ กับภาพที่เห็นนี้ยิ่งนัก ภิกษุทั้งหลาย หากพวกท่านทั้งหลายนั้น ต้องการแสดงความเคารพและให้เกียรติเรา พวกท่านจงทำแต่กรรมดี และมีสมาธิทุกขณะจิตอย่าเป็นทุกข์ไปเลยอานนท์ เราเตือนเจ้าอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ ว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกัน ชีวิตนั้น คือหนทางสู่ความตาย ความสามัคคีเตือนเรื่องความแตกแยก กระแสน้ำที่สูงขึ้น ย่อมลดต่ำลงได้เช่นกัน หากไม่มีการตายแล้วจะมีการเกิดได้ยังไง เจ้ารับใช้เราด้วยใจและวิญญาณ เราซาบซึ้งใจยิ่งนัก เจ้ามีคุณสมบัติหลายอย่าง แต่เจ้ายังมี มีมากกว่านี้ ได้อีกเยอะเลยอานนท์ จงหมั่นเพียร แล้วเจ้าจะ อยู่เหนือสายใยแห่งชีวิตและความตาย เจ้าจะเข้าถึงการหลุดพ้นได้ พัฒนามันขึ้นจากความเจ็บปวด เรารู้ดีว่า เจ้าสามารถทำได้ เราจะยินดีกับความพยายามของเจ้า อย่างแน่นอน อานนท์มีคุณสมบัติสี่ข้อ เขาพูดจานุ่มนวล เขายินดี กับสิ่งที่พึ่งได้เสมอ อานนท์มีความสุภาพ ต่อคนทุกคน และความเงียบของอานนท์ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบ แม้แต่เราเอง อานนท์ เจ้าเชื่อฟังเราเสมอ โดยไม่เคยซักถามอะไร หลังจากเราละสังขารแล้ว เจ้าต้องสานต่อหลายสิ่งที่เราทำไว้
ตถาคต โปรดอย่าละสังขารที่นี่เลย มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้ๆกับที่นี่ มันเหมาะกับการนิพพาน ของท่านมากกว่าที่นี่นะ มีเมืองราชคฤห์ หรือท่านจะชอบเมืองสาวัตถี โกสัมพี พาราณสี ขอท่านได้โปรดเลือกสถานที่ ที่คนจำนวนมากมาหาท่านได้ และมาพบท่านเป็นครั้งสุดท้าย
อานนท์ ตถาคตนั้น พบว่าเมืองกุสินาราน่าสนใจ หมู่บ้านเล็กๆที่ทำจากดินโคลน มีดอกไม้สีแดง ร่วงหล่นจากต้นลงใส่เรามากมายเหมือนหยดน้ำ อานนท์ ดูสิว่ามันกำลัง อาบน้ำให้เราก่อนจะละสังขาร อานนท์ จงช่วยเราอย่างหนึ่ง ไปที่กุสินารา และไปแจ้งแก่พระเจ้ามัลละ ว่าพุทธะรอเขาอยู่ในป่านี้ และบอกเขาว่า ในคืนนี้ ตอนยามสาม พุทธะ จะเข้าสู่ปรินิพพาน เรามองเห็นอนาคต หลังจากเรานิพพานไปแล้วนั้น เจ้าเมืองมัลละ อาจบอกว่า เราเข้าถึงการหลุดพ้นในป่าของเขา แต่ว่าเขากลับไม่รู้เรื่อง
ตราบใดที่อานนท์ยังอยู่ประสงค์ของท่านจะเป็นจริง
จำไว้ว่า เส้นทางของเรา ไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อใน โชคชะตา ที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้อง รับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพ เต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมาน กับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น ก็คือหน้าที่ของ พวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีลสมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด
ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่มีใคร ที่กล้าหาญ ยิ่งใหญ่ และเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนพุทธะของเราอีกแล้ว
ท่านผู้มีพระเมตตาได้เข้ามาสู่ความคิดเรา และให้ความรู้อันเป็นนิรันดร์
เขาอธิบายถึงหนทางการดับทุกข์ได้อย่างเรียบง่าย
เขาข้ามกำแพงแห่งเวลา และคิดถึงคนรุ่นต่อไปในอนาคตว่าพวกเขาควรใช้ชีวิตยังไง